ข้อ 6 เขาให้สมการนี้กับสมการนี้มา แล้วถามว่าข้อใดถูกต้องนะ ก็จากสมการนี้เนี่ยเรามี g inverse x เพราะฉะนั้นเราจะใช้สมการนี้หา gx ได้นะ ก็ย้าย g inverse ไปทางขวา ก็จะเป็น g ของ 2x บวก1นะ ก็เราจะหา gx เราก็จะให้ 2x บวก1เท่ากับ k แล้วพยายามจัดรูปฝั่งซ้ายให้อยู่ในรูปของ k นะ ก็เรามี 2x บวก1เท่ากับ k ก็ย้าย 1 ไปลบทางขวา แล้วย้าย 2 ไปหาร ก็จะได้ x เท่ากับตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเอาตัวนี้ไปแทนเป็น x ทางฝั่งซ้ายได้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ฝั่งขวาก็จะเป็น gk แล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวแปร k กลับไปเป็นตัวแปร x ก็จะได้ gx เท่ากับเท่านี้นะ ถัดมาสมการนี้ fogx เนี่ยก็คือ f ของ gx เป็นแบบนี้นะ ก็เรามี gx เท่ากับเท่านี้ เราก็เอาตัวเนี้ยไปแทนเป็น gx ในนี้ได้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็เราจะจัดรูปตัวนี้ต่อเพื่อหา fx ก็ได้ แต่ถ้าสังเกตข้อกอไก่กับขอไข่เนี่ยเขาจะถามเกี่ยวกับ f inverse แต่ว่าจะไม่ได้ถามเกี่ยวกับ fx เลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่หา fx แต่จะหา f inverse x แทน ก็จากสมการนี้เราจะย้าย f ไปทางขวา จะกลายเป็น f inverse ของ 4x ลบ5นะ ก็เราจะหา f inverse x เราก็จะให้ 4x ลบ5เท่ากับ k แล้วพยายามจัดรูปฝั่งซ้ายให้อยู่ในรูปของ k นะ ก็เรามี 4x ลบ5เท่ากับ k ก็ย้ายลบ5ไปบวกทางขวา แล้วย้าย 4 ไปหาร ก็จะได้ x เท่ากับตัวนี้นะ เราก็จะสามารถเอาตัวนี้ไปแทนเป็น x ทางฝั่งซ้ายได้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ ฝั่งขวาก็จะเป็น f inverse k เป็นแบบนี้นะ ก็ฝั่งซ้ายลบเศษส่วนก็จะเป็น k บวก5ลบ4ก็จะเป็น k บวก1นะ แล้วส่วน 4 ส่วน 2 ก็จะกลายเป็นส่วน 8 แล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวแปร k กลับไปเป็น x ก็จะได้ f inverse x เท่ากับตัวนี้นะ ก็มาดูข้อกอไก่ ข้อกอไก่ตัวนี้เนี่ยก็คือ f inverse ของ g ของ 2x บวก1จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้ว g ของ 2x บวก1เนี่ยจะเห็นว่าเราเคยมีอยู่แล้วนะ g ของ 2x บวก1เนี่ยมันจะเท่ากับ x เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็กลายเป็น x แบบนี้เลยนะ แล้ว f inverse x ก็เรามีอยู่แล้วก็เท่ากับตัวนี้นะ ก็เอาตัวเนี้ยไปแทนตัวเนี้ยได้เลย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้ว gx ทางขวา ก็เรามี gx ตรงนี้อยู่ ก็เอาตัวนี้ไปแทน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วฝั่งซ้าย 4 กับ 8 จะตัดกันเหลือ 2 นะ แล้วทางขวาบวกเศษส่วนก็จะเป็น x ลบ1บวกด้วย 2 นะ ก็จะกลายเป็น x บวก 1 ทั้งหมดส่วนด้วย 2 ก็จะเห็นว่าสมการเป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ก็ถูกต้องนะ ถัดมาข้อขอไข่ ตัวนี้เนี่ยก็คือ g inverse ของ f inverse ของ gx ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้ว gx ก็เรามีสมการนี้อยู่ ก็เอาตัวเนี้ยลงไปแทนตรงนี้เป็นแบบนี้ได้นะ แล้ว f inverse ของตัวนี้ก็เรามีสมการนี้อยู่ ก็ถ้าจะหา f inverse ของตัวนี้ก็เอาตัวนี้ลงไปแทนเป็น x ในสมการนี้ได้นะ ก็จะเป็นตัวนี้บวก 1 ทั้งหมดส่วนด้วย 8 แบบนี้นะ ก็บวกเศษส่วนก็จะเป็น x ลบ1บวกด้วย 2 ก็จะเป็น x บวก 1 นะ แล้วส่วน 2 ส่วน 8 ก็จะเป็นส่วน 16 นะ แล้ว g inverse ของตัวนี้ก็เรามีสมการนี้อยู่นะ ก็ถ้าจะหา g inverse ของตัวนี้ก็เอาตัวนี้ลงไปแทนเป็น x ในสมการนี้ ก็จะกลายเป็น 2 คูณด้วยตัวนี้แล้วบวก 1 นะ ก็ 2 กับ 16 ก็จะตัดกันเหลือส่วน 8 นะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เหมือนกันกับตัวนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้กอถูกขอถูกตอบข้อ 1 นั่นเอง